สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ได้นำเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ไม่มีไม่ได้แล้ว อยากรวยรีบหามาปลูก เจ็ดต้นไม้มงคล ทั้งเฮงทั้งรวย ช่วยเรียกทรัพย์ รับโชคไม่หยุดหย่อน ปังทั้งเงิน ปังทั้งงาน ความเชื่อ คือสิ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์และสังคมมายาวนาน โดยเฉพาะในประเทศไทย ที่นับถือภูตผี สิ่งลี้ลับ รวมถึงพลังธรรมชาติทั้งหลาย เมื่อเหตุการณ์ร้ายหรือสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น คนเรามักพากันคิด ว่าต้องมีอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลัง ทางจิตใจจึงต้องหาสิ่งยึดเหนี่ยว ที่ทำให้ตัวเองรอดพ้นจากเพศภัยได้ อีกใน มันคือสิ่งที่เกิดขึ้น จากการขาดความรู้ความเข้าใจในสิ่งต่างๆ ความเชื่อ สามารถเกิดขึ้นได้มากมายหลายรูปแบบ และเกิดได้กับทุกสิ่ง ตั้งแต่เรื่องใหญ่โต อย่างการทำศึกสงคราม ไปจนถึงเรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวันทั้งหลาย อย่างมารยาทบนโต๊ะอาหาร การทำความสะอาดบ้าน การใช้ชีวิตประจำวัน หรือธรรมเนียมปฏิบัติต่างๆในสังคม ซึ่งสิ่งเหล่านี้ บ้างก็สามารถคิดหาคำอธิบาย ตามหลักเหตุผลได้ เช่นการห้ามเคาะจาน ที่เป็นมารยาทไม่ดีบนโต๊ะอาหาร ควรทำบ้านให้สะอาดสะอ้านอยู่เสมอ และไม่ควรทำความสะอาดบ้านตอนกลางคืน เพราะอาจเป็นอันตราย หรือการมีเสียงแปลกๆเรียกทัก อาจทำให้เกิดอันตรายจากโจรป่าเป็นต้นครับ แต่บางเรื่องเอง ก็ทำให้เราได้ตั้งคำถาม เช่นการต้องก้าวเท้าขวาออกจากบ้านก่อนเท้าซ้ายจะมีโชคดี การปักตะไคร้หยุดฝน หรือเรื่องความฝัน ทำให้เกิดความฉงน ในความหมายของความเชื่อเหล่านั้น แน่นอนครับ ว่าเมื่อพูดถึงความเชื่อโบราณ สิ่งหนึ่งที่เราต่างคุ้นหูกันดี คือความเชื่อเรื่องต้นไม้มงคล ครับ ต้นไม้มงคลปลูกในบ้าน คือพันไม้ที่มีความหมายดีๆ เป็นสิริมงคล เสริมโชคลาภ ให้กับบ้านที่อยู่อาศัยและผู้คนในครอบครัว มีต้นไม้จำนวนมาก ที่คนไทยนิยมปลูกกันมาแต่โบราณ เชื่อว่าบ้านไหนที่ปลูกต้นไม้มงคลไว้ในบ้าน จะนำมาซึ่งเรื่องราวดีๆ จะช่วยคนที่อยู่อาศัยมีฐานะร่ำรวย มีเงินมีทองใช้ นับว่าเป็นต้นไม้มงคลรวยทรัพย์ รวมถึงอยู่เย็นเป็นสุข และทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง แต่เราต้องขยันทำมาหากิน และตั้งใจทำงานที่สุจริตด้วยนะครับ ต้นไม้มงคล จึงจะช่วยหนุนดวงและเสริมโชคลาภให้กับเรา เชื่อกันว่าหากบ้านไหนจะไม่มีไม้มงคลปลูก ให้รีบปลูกต้นไม้มงคลเหล่านี้ครับ สำหรับเจ็ดต้นไม้นำโชค ต้นไม้มงคล ปลูกแล้วดี ปลูกแล้วรวย มั่งคั่ง มีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง เศรษฐีเรือนใน เป็นไม้ก่อขนาดเล็ก ลักษณะใบเป็นใบเล็กเรียว สีขาวอ่อนตลอดใบ ตรงกลางใบเป็นแถบสีขาวยาวตลอดทั้งใบเช่นกัน ใบมีความยาวประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร ครับ คนส่วนใหญ่ นิยมปลูกประดับไว้ในอาคาร เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่มีคุณสมบัติในการดูดสารพิษ และฟอกอากาศได้ครับ ด้านความเชื่อนั้น เชื่อกันว่า เศรษฐีเรือนใน ช่วยเรื่องเมตตามหานิยม ช่วยป้องกันภัย และเสริมสิริมงคลให้แก่ผู้ปลูกครับ สอง ว่านรวยไม่เลิก ว่านรวยไม่เลิก เป็นไม้ที่อยู่ในวงเดียวกับลิลลี่ มีต้นกำเนิดจากแอฟริกาใต้ คลาบลักษณะของใบค่อนข้างหนา เรียวยาว และมีลายจุดด่างตามใบ ดอกสีขาวตามก้าน ยื่นออกมาจากพุ่มใบ เป็นต้นไม้มงคลปลูกแล้วรวย เนื่องจากชื่อที่เป็นมงคล ผู้นิยมปลูกส่วนใหญ่ ก็มีความเชื่อว่า ปลูกแล้วจะทำให้ร่ำรวย และหากใครที่สามารถปลูก ให้ว่านรวยไม่เลิกออกดอกได้ตลอดทั้งปี จะแสดงถึงความมั่งคั่ง โชคดีตลอดปี ว่านมงคลรวยไม่เลิก จึงจัดเป็นหนึ่งในต้นไม้มงคล โดยใครที่กำลังมองหาต้นไม้มงคลรวยทรัพย์อยู่ ว่านรวยไม่เลิก ก็เป็นอีกต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ สาม ต้นสุภโชค เป็นไม้ยืนต้นพืชเขตร้อน มีถิ่นกำเนิดแถบทวีปอเมริกาใต้ เช่นประเทศเม็กซิโก บราซิล และหมู่เกาะฮาวาย โดยนิยมนำมาถักเป็นไม้แคระกระถาง และมีความเชื่อว่า เป็นไม้มงคล ภาษาจีนเรียกว่า เหยาเซียนซู่ ถ้าปลูกลงดินเมื่อโตเต็มที่แล้ว ก็จะสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ฟุต ทรงพุ่มกว้างประมาณ สองถึงสาม เมตร แต่งกิ่งเป็นชั้นๆ เป็นไม้เนื้ออ่อน ขึ้นได้ดีในเขตที่มีอากาศอบอุ่น ทนต่อสภาพแห้งแล้ง ขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่ง ปากชำ มีระบบรากใหญ่และลึก เหมาะสำหรับที่จะส่งเสริม ปลูกเป็นพืชในเชิงอนุรักษ์น้ำ แต่ด้านความเชื่อนั้น เป็นไม้มงคล ที่ปลูกแล้วจะเป็นมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวครับ สี่ ไผ่กวนอิม เป็นไม้ประดับประเภทไม้พุ่ม ที่ได้รับความนิยมในการปลูกเลี้ยง เป็นงานอดิเรก นอกจากนี้นะครับ ไผ่กวนอิม ยังช่วยบำบัดสารเคมี เช่นไผ่กวนอิม สามารถลดความเป็นพิษของเบนซินได้ ทางด้านความเชื่อนั้น ไผ่กวนอิม จะนำความมั่นคงมาให้ โดยเป็นพืชที่ปลูกง่าย สามารถปลูกในกระถางดินเผา หรือจะนำไปแช่น้ำในแจกันก็ได้ครับ ห้า ต้นวาสนา หรือบางคนก็เรียกว่า ต้นวาสนาอธิษฐาน ซึ่งเป็นหนึ่งในต้นไม้มงคล ที่มีลักษณะเป็นไม้พุ่ม ขนาดกลางถึงใหญ่ บางชิ้นที่มีความสูงได้ถึง สิบ เมตร ลักษณะเป็นใบเดี่ยว ใบยาวเรียวขึ้นเวียนสลับ ใบมีความหนา มีเส้นลายสีขาว สีเหลือง หรือสีเขียว ออกดอกเป็นช่อ จะส่งกลิ่นหอมอีกด้วย ครับแค่ชื่อ ก็รู้ได้เลยว่าเป็นต้นไม้มงคล ที่มีความเชื่อกันว่า บ้านไหนดูแลรดน้ำอย่างดี และสามารถปลูกต้นวาสนาให้ออกดอกได้ ผู้อยู่อาศัยในบ้านนั้น ก็จะมีแต่โชคลาภ มีความโชคดี มีวาสนาเหมือนชื่อของต้น ก็มีข้อแนะนำว่า ควรปลูกไว้ในทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้าน จะเห็นได้ว่า ต้นวาสนา เป็นต้นไม้มงคลปลูกในบ้านชนิดหนึ่ง ที่คนไทยนิยมปลูกเป็นอย่างมาก ก็เพราะดูแลง่าย และเมื่อออกดอกจะส่งกลิ่นหอมไปทั่วครับ หก ยางอินเดีย เป็นไม้ยืนต้น ที่มีทั้งแบบไม้พุ่มและไม้เลื้อย โดยลักษณะเด่นของยางอินเดีย คือลักษณะใบที่สวยงาม เป็นใบเดี่ยวทรงรีหรือไข่ ปลายเรียวแหลม ขอบเรียบ ผิวใบมันวาว ใบหนา เมื่อแตกยอดอ่อน จะมีสีแดงระเรือ ก่อนใบจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว สำหรับยางอินเดียนั้น มีพันธุ์ที่ได้รับความนิยมสามสายพันธุ์ คือยางอินเดีย ยางอินเดียด่าง และยางอินเดียดำครับ ต้นไม้มงคลนี้จะช่วยเยียวยา และส่งเสริมผู้อยู่อาศัยภายในบ้าน ให้มีความเจริญเติบโต หรือหากวางไว้ในมุมมืดของบ้าน ก็จะช่วยเพิ่มพลังชีวิตให้แก่ผู้ที่อยู่อาศัยได้ครับ และต้นที่เจ็ด พลูด่าง เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย โตเร็ว แต่ด้านความเชื่อนั้นนะครับ เชื่อกันว่า พลูด่างเป็นไม้มงคล ที่ช่วยส่งเสริมสิริมงคลให้กับบ้าน ให้ทุกคนอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ซึ่งลักษณะเด่น คือใบมีลักษณะกลม ป้อม คล้ายรูปหัวใจ ตรงปลายใบแหลม แผ่นใบและขอบใบเรียบ ใบมีทั้งแบบสีเดี่ยวและหลายสี อาจมีรอยด่างเป็นสีเหลือง สำหรับพลูด่างนั้น ก็จะมีหลายสายพันธุ์ครับ ท่านผู้ฟังครับ ความเชื่อเรื่องต้นไม้ เชื่อไว้ไม่ได้เสียหายนะครับ เพราะเป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยเฉพาะเรื่องต้นไม้ใหญ่ ก็มีความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเจ้า เทวดา ว่าท่านจะอาศัยอยู่ในมิติหนึ่งในต้นไม้ใหญ่ สิ่งที่เราไม่เชื่อ เราจะไม่ควรลบหลู่นั่นเอง ดังนั้น คนโบราณจะห้ามปัสสาวะบริเวณต้นไม้ใหญ่ ซึ่งเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเจ้า เทวดาอาศัยอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะการป้องกันคนรุ่นลูกหลานตัดต้นไม้ เพราะต้นไม้ใหญ่มีประโยชน์นานับประการ เป็นร่มเงาจากแสงแดด สร้างสมดุลสิ่งแวดล้อม เป็นที่อยู่อาศัยของหมู่สรรพสัตว์น้อยใหญ่ โดยต้นไม้ใหญ่บางชนิด ก็ยังเป็นยารักษาโรค เป็นอาหาร ซึ่งตามต่างจังหวัดนั้น ต้นไม้ใหญ่จะมีการผูกผ้าหลากสี เพื่อป้องกันการตัดต้นไม้ใหญ่ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ชาวบ้านนั้นเชื่อว่า ต้นไม้ใหญ่บางต้น มีภูตผีเทวดา รุกขเทวดาสิงอาศัยอยู่ ลองสังเกตนะครับว่า มีการนำแท่งปูน พระภูมิเจ้าที่ ที่เก่าหักพังตามกาลเวลา ศาลเจ้าที่จีน ไปไว้ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ก็เพราะเป็นบริเวณรวมเทวดาอารักษ์ที่ปกป้องป่า คนโบราณบางคนเข้าป่าไปหาอาหาร ก็จะบวงสรวงเทวดาก่อน รวมทั้งมีเหตุต้องตัดต้นไม้ เหตุนี้เอง คนโบราณจึงมีความเชื่อว่า ห้ามปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ใกล้บ้าน ต้นไม้ที่มีคนปลูกใกล้บ้านก็คือต้นโศก เพราะเชื่อว่าจะนำเรื่องเศร้าโศกมาให้ ต้นระกำจะนำความชอกช้ำมาให้ ส่วนต้นงิ้วก็จะทำให้สามีหรือภรรยามีชู้ เพราะความเชื่อที่ว่า ผู้มีชู้เมื่อตายไป วิญญาณจะต้องไปปีนต้นงิ้วในนรก ส่วนต้นไม้ใหญ่ที่คนโบราณแนะนำให้ลูกหลานปลูก คือต้นจำปา เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางเป็นพุ่ม ออกดอกเหลืองส้มเป็นร่มเงา ต้นก้ามปู ต้นไทร เป็นไม้ขนาดใหญ่อาศัยเป็นร่มเงา แนะนำว่าควรปลูกทางทิศตะวันออก ที่ประจำธาตุไม้ จะนำความมั่นคงแก่ลูกหลาน โดยเฉพาะผู้ที่มีอาชีพรับราชการ ครับสรุป ต้นไม้ใหญ่ก็มีทั้งคุณและโทษ ในตอนกลางวัน ต้นไม้จะคายออกซิเจน แต่กลางคืนจะดูดออกซิเจน ก็ควรปลูกให้ตรงบริเวณที่กำหนดจะเกิดคุณ ตรงกันข้ามครับ หากปลูกบริเวณที่ห้าม ก็จะเกิดโทษ และควรเลือกต้นไม้ที่มีคุณและชื่อเสียงด้านดี จะนำพาความรุ่งเรืองแก่คนผู้อยู่อาศัย เรื่องจริงเป็นอย่างไร ก็ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ แต่มีเหตุการณ์ทั้งที่ดีและไม่ดี เกี่ยวเนื่องกับต้นไม้ เกิดขึ้นมามากมาย ต่างเช่นกรณีบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านที่ยกพื้นสูง สาม เมตร ในพื้นที่อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี พ่อแม่ลูก มีอันเป็นไปต่างๆนานาอย่างแปลกประหลาดทั้งบ้าน ทุกคนมีอาการเจ็บป่วย และประสบอุบัติเหตุทุกคน เจ้าของบ้านอายุ ห้าสิบเก้า ปี มีอาการป่วยทางสมอง เมื่อสองเดือนที่ผ่านมา ทั้งที่ก่อนหน้านี้ยังมีสุขภาพแข็งแรงดี อยู่ๆก็ป่วย เส้นเลือดในสมองแตก แต่ไม่ถึงกับกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา เจ้าของบ้านเล่าเรื่องน่าขนลุกอีกว่า ก่อนหน้านี้ ลูกสาวคนโตชื่อน้องแวว อายุ สี่สิบสาม ปี ลูกสาวคนโต ประสบอุบัติเหตุตกรถยนต์ ขณะนั่งไปทำงานที่โรงงาน กระดูกทับเส้นช่วงสะโพก ต้องรักษาตัวมา สิบห้า ปียังไม่หาย ต่อมาลูกชายคนรอง อายุ สามสิบสาม ปี ก็เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม เจ็บหนักเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลร่วม สิบ ปี กระดูกก้นกบแตก เดินไม่ได้ สิบกว่าปีแล้วก็ยังไม่หาย ลูกสาวลูกชายช่วยตัวเองไม่ได้ ต้องป้อนข้าวป้อนน้ำและอาบน้ำให้ ต่อมาสามีก็ถูกไม้ทับขาหักเมื่อสองปีที่ผ่านมา หลังจากครอบครัวล้มป่วย ก็ฝันว่ามีเจ้าที่มาเข้าฝัน บอกว่าขอให้ทำศาลให้อยู่ด้วย ไม่มีที่อยู่ เนื่องจากครอบครัวตน ปลูกบ้านหลังนี้ทับต้นไม้ไว้ และยังไม่ได้ตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่ให้ ได้แต่จุดธูปบอกกล่าว ระยะหลังมานี้ ชีวิตจะรื้อบ้านออกไปปลูกใหม่ ไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้ว รู้สึกกลัวไปหมดแล้ว กลางคืนไม่กล้านอนที่บ้าน ต้องไปนอนที่บ้านแม่แทน โดยบ้านแม่อยู่ห่างจากบ้านราว สามสิบ เมตร ปล่อยให้ลูกสาวลูกชายที่ป่วยติดเตียง ต้องนอนอยู่ตามลำพัง ท่านผู้ฟังครับ ไม่ว่าเราจะเชื่อและศรัทธาอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรละทิ้ง คือการทำความดีครับ สังคมทุกวันนี้ เต็มไปด้วยการเอาตัวรอด แข่งแย่งชิงดี กระเสือกกระสนในการดำเนินชีวิต จนบางครั้ง เราอาจจะมีประโยคที่ว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป แวบขึ้นมาในหัว แต่ขอเพียงเรามีศรัทธาในการทำดีต่อไป เชื่อเถอะครับว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว มีจริง ถึงแม้จะไม่มีใครรู้ ถึงแม้จะไม่ได้รับสิ่งตอบแทนที่จับต้องได้ และถึงแม้เราจะเหนื่อยกับสังคม แต่ความดีก็ยังคงอยู่กับตัวเราตราบนานเท่านาน ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ